เมื่อวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2555 ได้มีพิธีเปิดเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ 8 ภายใต้หัวข้อ น้ำ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ 8 หรือ Science Film Festival 2012 ค่ะ
โดยมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พานิช
ครับผมเอง วันนี้มีความยินดีเป็นพิเศษ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิด
ที่ได้ ให้เกียรติผมเชิญให้มาเป็นประธาน เปิดงานเทศกาลภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ 8 สำหรับเทศกาล งานนี้เป็นครั้งที่ 8 นั้นนะครับจัดกันมาอย่างต่อเนื่องและเป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็น่าให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
และดร.
Director of Goethe Institute Thailand,
พรพรรณไวทยางกูล ผู้อำนวยการ สถาบันส่งเสริม
Director of the National Science
การสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวรายงานการดำเนินงาน
Ladies and gentlemen. The festival organizers and I are grateful that Your Excellency and the Deputy Minister of Education is presiding at the opening of the 8th Science Film Festival today, a fruit of the cooperation between the Institute for the Promotion of Teaching Science and Technology, the Goethe Institute, and the Embassy of the Republic of France in Thailand. The Science Film Festival began in 2005 and has since been an annual event. Over the years, it has gained increasing support from both the government and the private sectors, whose cooperation, such as that of the National Science Museum, has brought the festival growing public acceptance.
การจัดงานในครั้งนี้เน้นความสำคัญของน้ำ ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญยิ่งต่อสิ่งมีชีวิตทั้งมวลในโลกนี้ ถือเป็นการสนองรับมติและนโยบายขององค์การสหประชาชาติ
มีเรื่องมีแผนการบางอย่าง
ว่าด้วย ทศวรรษน้ำเพื่อชีวิต พุทธศักราช 2548 ถึง 2558 โดยมีการฉายรายการเมาส์ทีวีตอน
ใช่แล้วต้องล้างมือ เด็กทุกคนต้องล้างมือก่อนทานอาหาร
การล้างมือนั้นสำคัญไฉน
ในระหว่างที่เด็กนักเรียนกลุ่มแรกพากันเข้าไปล้างมือ เราจะมาสังเกตเด็กๆที่ยืนรออยู่ด้านหน้าห้องน้ำว่ามือของพวกเขามีสภาพอย่างไร ไหนขอดูมือสิเป็นอย่างไร อือหือ ดูเลอะเทอะจัง สมควรโดนน้ำกับสบู่ฟอกล้างเสียบ้าง
และได้รับเกียรติจากคุณคัทย่า ผู้กำกับและผู้เขียนบทรายการเมาส์ทีวีกล่าวถึงการผลิตภาพยนตร์ดังกล่าว
Film that you will see soon, Felix. It's not my work, it was my colleague who did that film. And it is the
เทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ 8 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2555 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา 15 แห่งทั่วภูมิภาค คือจังหวัดกาญจนบุรี ขอนแก่น ตรัง นครราชสีมา นครสวรรค์ ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยา ยะลา ร้อยเอ็ด ลำปาง สมุทรสาคร สระแก้ว อุบลราชธานี และนครศรีธรรมราช และมีศูนย์จัดฉายอื่น ๆ ได้แก่ นานมีนบุ๊ค เลิร์นนิ่งเซ็นเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช จามจุรีสแควร์ โรงภาพยนตร์ศรีศาลายา หอภาพยนตร์องค์การมหาชน
น้ำที่มอบพลังให้แก่ชีวิตมนุษย์นี้ เป็นสิ่งที่อ่อนไหว และมีวัฏจักรอันซับซ้อน
พาเราไปดูน้ำที่ไหนมาบ้างนะครับ น้องน็อตเขาพาน้องน็อตไปเที่ยวดูน้ำที่ไหนมาบ้างครับ
ทะเลทรายซาฮารา
ทะเลทรายซาฮารา ปรบมือ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช
ภาพยนตร์จะเห็นภาพที่ให้ความรู้สึกเหมือนเชือกกำลังลอยมาหล่นลงมาอยู่ข้างนอกใกล้
วิทยาลัยตอบว่า กรรมฐานค่ะยืนตรงนี้ก่อน อันนี้โรงเรียนจากโรงเรียนละโมดตอบว่ากรรมฐานใช่ไหมกรรมฐาน
อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สวทช
น้องๆดูแล้วเป็นไงครับชอบไหมครับ
สี่ระดับนะครับอ่ะดูคำถามแรกก่อนที่บอก
อุทยานการเรียนรู้ทีเคพาร์ค
เรื่องของสิ่งแวดล้อม เขาจับเฉพาะกุ้งและปลาเล็กจำนวนน้อย ส่วนปลาใหญ่จะไม่ติดอยู่ที่ตาข่าย และผมจะพบกับคุณอีก
น้องเองมีวิธีอะไรที่ช่วย ไม่ให้โลกร้อนบ้าง คนละหนึ่งข้อ คนละหนึ่งข้อ ไม่ใช่ทวีปครับ พลาสติกครับเอาไปเลย
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
เพื่อการเรียนรู้นะคะและขอให้กับน้ำกับ สิ่งสกปรกคะ
ค่ะก็มีเนื้อหาสาระวิทยาศาสตร์ที่ให้ความบันเทิงอะค่ะนอกจากจะได้สาระแล้วก็ยังให้ความบันเทิงด้วยค่ะ
เราสามารถใช้ในการเรียนการสอนได้มากขึ้นค่ะ เรื่องที่เราไม่รู้ก็ได้รู้มากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับในการดูภาพยนตร์ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ประโยชน์มากมายเลยค่ะสำหรับที่เราได้รับความรู้เกี่ยวกับพลังงานธรรมชาตินะคะ ว่าในธรรมชาติของเราเนี่ยมีพลังงานที่ลี้ลับมากเลยนะคะ แล้วก็มีความสนุกมากเลยค่ะ